ข้าวต้มแหลมก็ได้เนี่ยสุดยอดเนี่ยจะมาตองข้าวต้มแหลมสุดยอด นี่นี่นี่เดี๋ยวจะเอาตองข้าวต้มแหลมครับนี่ น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับโอ้แคมติ๊กอารมณ์หนุ่มนี่ไปใจเมียคนเฒ่า หนุ่มนี่ขนาดตองข้าวต้มแหลมมาเอาเอาพองเลย
อ่ะอยู่ไหนวะคือแปดเอง
เอาเอาก็แล้วไว้นะเอาข้าวต้มแหลมกัน เอาผ้ารัดลงมาหือจันลงเอาว่า คือเอาผ้าก่อน
ลงไปเฮ็ดไงแบบนี้
แค่มันได้เมียน่ะ โอ้นี่นี่นี่คนเฒ่าตองข้าวต้มแหลมนี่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 ตองข้าวต้มนั่นเองเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นี่นี่นี่คนเฒ่ากำลังดิดใบมันอยู่หนุ่มล่ะ โอ้ยหัวลงในวันเนาะ สามลูกสี่ลูก ห้าลูก หกลูกเจ็ดลูก สิบเอ็ด สิบสองหอมหอม มันมันยังกว่า เอ็ด
จะได้พูดให้เลย
สอง อันนี้ทำไงผมจะ ได้ละ นี่ครับ นี่ ตองข้าวต้มแหลม นี่เป็นจิ้งไหนครับตองข้าวต้มแหลมเนี่ยลักษณะนี้ครับตองข้าวต้มแหลมนะครับ เราจะไปทำข้าวต้มกินนั่นเองนะครับ
มากระตุก มามากระตุก
จุดประสงค์คือมาหาหาข้าวหลามนะครับไม้ข้าวหลามนั่นเองนะครับแต่ใต้พอดีเจอ กอ ข้าวตองข้าวต้มนะครับกอตองแคมนะครับเป็นตองข้าวต้มจะไปทำข้าวต้มแหลมนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าตองแคมเนาะ ภาษาพี่น้องไตเรียกว่าตองแคม ไม่แน่ใจว่าภาษาคำเมืองหรือพี่น้องคนเมืองคนไทยเขากินเป็นหรือเปล่านะครับ ทำตองแบบนี้เราจะมาทำเป็นขนมนะครับเป็นเขาเรียกว่าขนมข้าวต้มแหลมนั่นเองนะครับ เราไปหาต่อเนี่ยนะคนเฒ่าคนเฒ่าโอ้สุดยอดคนเฒ่านี่เดินป่า นะครับ
ลงไหนเนาะ
ครับ
ออกกันลงกันลง
เป็นแบบนี้โอ้ไปได้แล้วตองข้าวต้มแหลมเขาเรียกว่าตองแคมนั่นเองนะครับ
มันจะลงเป้งกับลงปุ้น กับลงปุ้นอะลงไหน
เออเดินลงไปแล้วขาใบจอมไปจอมผังตังเนี่ยแล้วก็กาดังปุ้นอ่ะใบตองข้าวต้มนะที่สำหรับที่จะทำข้าวต้มแหลมนั่นเองนะครับ ครับได้มาสองมัดเลย เราจะทำข้าวต้มแหลมนะครับนี่ตอนนี้กลับมาจากป่าจากเขาจากดอยละ เอาเข้ามาในบริเวณบ้านละเนี่ยได้มาสองมัดมัดใหญ่ๆแบบนี้เลย อันนี้ก็ตองข้าวต้มแหลมนั่นเองนะครับนี่จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้ นี่ครับ ได้มาสองปึก น่าจะประมาณสามถึงห้าสิบลูกนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการทำหรือขั้นตอนนะครับ อันนี้ข้าวต้มแหลมเราจะเรียกว่าข้าวต้มแหลมนั่นเองครับภาษาพี่น้องคนไตนะครับ อันนี้ดีแห้งกอกเท้า
เฮ็ดข้าวต้มแล้ว
ข้าวต้มแหลมเนี่ยเนาะ
กิน
เอาลงน้ำดีหือนั่นน่ะ
ลงไหนเอา
พัดพัดอ่ะ
ฐานมันเนี่ยพัดฐานถูดินเนี่ย
อ๋อ
ถูดินที่ดี
อ่า คนเฒ่าที่เฮ็ดข้าวต้มแหลมมาเนี่ย เช็ดก่อนเนาะ
โทแคม
โทเข้มๆนะโทใบตองอันนี้เช็ดใบตองก่อน เขาเรียกว่าใบตองแคมนั่นเองนะครับ ภาษาพี่น้องไตเรียกว่าใบตองแคมนะครับเนาะ อ่านี่นี่นี่คนเฒ่าเฮ็ดเนี่ย ข้าวสารเนี่ยข้าวสารแล้วก็จะผสมกับถั่วลิสงเรียบร้อย ไอเช็ดใบตองก่อน เช็ดใบตอง นี่วิธีการทำเนี่ยเขาม้วนแบบนี้ครับม้วนแบบนี้ม้วนม้วนม้วน นี่นี่นี่ม้วนแบบนี้ เองแต่ว่า ผมก็ เดี๋ยววันหลังจะมาทำให้ดูเจ้าของช่อง อันนี้คนเฒ่าช่วยอยู่ ก็เลยเราก็เลยเป็นตากล้องให้นะครับ ครับ เดี๋ยวตอกให้นะเขาก็จะมีตอกเนี่ยตอกที่คนเฒ่าเฮ็ดไว้เนาะอ่าตอกก็พร้อมเลย เอาตอกไป อ่ะตอก แล้วก็จะมัดแบบนี้มัดแบบนี้ ตอกสั้นไปก่อน
สักไว้
นี่นะครับ ทำ ข้าว ม้วนอยู่ม้วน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 เป็นลักษณะแบบนี้ ม้วนเป็นจิ้งไหนนะครับเนาะ เป็นข้าวต้มแหลมคนไตเนาะเมเนาะ
ข้าวต้มแหลมคนไต ข้าวต้มแหลมคนไตนอก
ไตเนาะเขาเฮ็ดกินจิ้งไหนวะ เราใช้ตอกแบบนี้เนี่ยตอกแบบนี้แล้วก็มัด มัดแบบนี้
ชี้นำกันนั้น
อ๋อเดี๋ยวนำมาใส่ขึ้นเนาะ อ่าคนเฒ่าบอกต้องแช่น้ำก่อนเนี่ยจะวางไปในน้ำนะครับ แบบนี้
จุกหัวเหนียว
แบบนี้เลยข้าวต้มแหลมเขาเรียกว่าข้าวต้มแหลมสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมไตพุทธ Channel ทำอาหารพื้นบ้านคนไตนะครับวันนี้ นะครับวันนี้ผมจะพาคนเฒ่านะครับนี่มาทำ ข้าวต้มแหลมนั่นเองนะครับข้าวต้มแหลมก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ผมจับให้ดูนะครับ นี่ครับข้าวต้มแหลมนะครับ อันนี้ข้าวต้มแหลม ข้าวต้มแหลมพี่น้องคนไตนั่นเองนะครับเป็นคนเฒ่าคนแก่คนบ้านบ้าน คนบนดอยแบบ เรานะครับชอบทำกินนะครับอันนี้คือข้าวต้มแหลมนะครับนี่คนทำอยู่ข้างหลังเนาะ คนช่วยทำ นะครับ ในส่วนผมเองก็เป็นตากล้องและเจ้าของช่องนั่นเองนะครับ นี่ครับข้าวต้มแหลมนะครับ เราจะไปรู้วิธีการขั้นตอนตั้งแต่ อ่าแรกๆทำจนจบจนต้มเสร็จนะครับว่ามันเป็นจะไดนะครับ หลังจากที่คนเฒ่ามัดอะไรเอาข้าวม้วนม้วนใบตองนี่ก่อนนะครับอันนี้เขาเรียกว่าใบตองแขมนั่นเองนะครับภาษาพี่น้องคนเมืองหรือคนไทยผม ไม่แน่ใจว่าเรียกเขาเรียกว่าใบอะไรนะครับใบ ใบอันนี้ใบใบตองนี้เราต้องไปหาจากบนป่าบนเขานะครับในดอยนะครับ ในเมืองไม่มีนะครับแล้วก็เขาไม่มีขายด้วย เราต้องไปหาเองนะครับนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเรา วิธีก่อนอื่นที่เราจะทำนะครับ เราจะมาทำความสะอาดเช็ดใบตองก่อน แล้วก็มีข้าวสารแล้วก็มีถั่วลิสงนะครับนี่ข้าวสารถั่วลิสงแล้วก็หลังจากนั้น คนเฒ่าก็จะม้วนใบตอง ทำความสะอาดใบตองก่อน แล้วก็ม้วนม้วนใบตองแขมนั่นเองนะครับม้วนเสร็จแล้วก็ข้าวสารใส่ลงไปกับถั่วลิสงผสมกันนะครับ หลังจากนั้นเขาจะม้วนม้วนม้วนแล้วก็จะใช้ อ่าจะใช้นะครับ ใช้นี่ใช้ตอกนี่ครับ ใช้ตอกมัดมัดเสร็จแล้วก็ให้ทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยม ทำให้เป็นสามเหลี่ยมนี่ครับกำลังมัดอยู่ครับ วิธีการทำมัดเสร็จเรียบร้อยก็คือจะกลายเป็นนี่ครับ กลายเป็นข้าวต้ม แหลมแบบนี้เลยอันนี้ครับ ยังไม่สุกนะครับ อันนี้มัดเสร็จเรียบร้อย เป็นเหลี่ยมแบบนี้แล้ว เราก็จะนำมาแช่ในน้ำนะครับเนี่ยน้ำใส่ในกระมังนะครับ นี่มาเจแนะนำแทงเนาะมาเจแนะนำแทงกำหนึ่งนะครับเนาะ มาเจแนะนำก็คือคำไตนั่นเองนะครับมาแช่น้ำคือภาษาคำเมืองคำไทยนั่นเองนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แช่ไว้เพื่อที่จะให้มัน มันมันเป็นจึงคือขอพอเจนำก็เท่า
มันกี่ลิ้นน่ะมันกี่ลีต้มง่าย
อ๋อมันที่ มันจะต้มง่ายมันสุกง่ายว่ะคนเฒ่าบอกอ่ะถ้าเราแช่น้ำแบบนี้นะครับนี่นะครับ ทักทายกันในวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ วันที่เก้า วันที่เก้าเดือนที่สิบสอง สองพันยี่สิบสี่นะครับ วันนี้ครับ ครับ หน้าตา ที่ทำ อาหารพื้นบ้านคนไตหรือว่าแต่วันนี้ไม่ได้ทำอาหารพื้นบ้านนะครับ ไม่ได้ทำอาหารนะครับ วันนี้มาทำของกินแบบ พื้นบ้านบนดอยอ่าแบบ ที่ชีวิตของพี่น้องคนไตนะครับ นี่ครับทำแบบนี้ ครับ ประมาณนี้นะครับ คนเฒ่าบอกว่าให้ เช็ดใบตองให้หน่อย ห้ามอยู่ว่างๆนะครับ อยู่ว่างไม่ได้เนี่ยเช็ดใบตองเนี่ยใบใบตองแคมนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ใบตองแคมและไม้ใบใหญ่ปีใจเนี่ยใบใหญ่ปีใจ ใบใหญ่ปีใจนั่นก็หมายความว่า ใบใหญ่มากเนี่ยใบตองเนี่ยใบตองข้าวต้มแหลมเพราะทำไมถึงเรียกว่าข้าวต้มแหลมนะครับ เพราะว่านี่ใบตองนี่มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มันแหลมมาตรงนี้แล้วก็ตอนที่เราทำเสร็จแล้ว นี่ครับ มันจะเป็นข้าวต้มแหลมเนี่ยเป็นเหลี่ยมๆนี่เขาเรียกว่าข้าวต้มแหลมคนไตนั่นเองนะครับ นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะคนเฒ่า บังคับแล้วให้เช็ดใบตองช่วยนะครับ เจ้าของช่องก็ต้องช่วยครับ ไม่ใช่อาศัยแต่คนเฒ่าทำอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันหลังทำอาอาหารพื้นบ้านหรือกับข้าวเมนู ผมจะลงมือทำให้ดูเลยนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ แต่วันนี้ผมพาคนเฒ่ามาช่วยนะครับ อ่าคนเฒ่าช่วย ตองไป ห่อนก่อน
ไม่
มันมีทางใบเล็กใบใหญ่นะครับ นี่ลักษณะแบบนี้เลยนี่ครับ เนี่ย ครับ อ่าเอาเจนนำมาจากไหนก่อนนะเนี่ยเจนนำไปก่อน ลูกเล็กบ้างลูกใหญ่บ้างนะครับตามขนาดใบตองนะครับบางลูกก็ลูกใหญ่มากเลยนี่ บางอันก็เนี่ยแบบนี้กำลังสวยงามนะครับนี่แบบนี้ สวยงามสวยงาม นี่ครับ อ่ะ รอบๆหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับรอบๆ เพราะฉะนั้นอันนี้มันกลับด้านอยู่ นี่คนทำ นะครับ คนเฒ่าอยู่ข้างหลังนู้นครับข้างหลังนู้น ข้างหลังนู้น คนเฒ่านะครับ แดดเริ่มออกแล้วเนี่ย แสงแดดเริ่มส่องแล้วนะครับ นี่ใบตองนี่ ตอก ใช้ใบตอง นะครับใช้ใบตอง ใช้ตอกตอก ตอกนี่ทำมาจากไม้ไผ่หรือว่าไม้ข้าวหลามนั่นเองนะครับ ทำข้าวต้มแหลมพื้นบ้านคนไตนะครับขนมของกินพี่น้องคนไตนะครับ มันจริงๆแล้วมันไม่ยากนะครับถ้าเรารู้วิธีการทำหรือ อ่าหลักสูตรของมันว่าทำแบบไหนนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนใดยังไม่รู้นะครับ ก็ ลองไป อ่าดูในคลิปตามคลิปที่ผมลงไว้นี่แหละครับว่า อ่าตั้งแต่ จนไปหาตั้งแต่เราเข้าป่าเดินไปหาใบตอง หลังจากที่เราได้ใบตองมาแล้ว แล้วเราทำยังไงอ่า ตั้งแต่แรกจนจบว่าวิธีการทำนะครับ ว่าจะใช้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายแหมรอบนะครับวิธีการทำนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับเรา มีใบตองนะครับต้องเตรียมใบตองไว้นะครับแล้วก็ตอกนะครับตอกนี้ แล้วก็ มีสารข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็มีถั่วลิสงนะครับเพื่อที่จะผสมลงไปในสารข้าวเหนียว แล้วก็ เตรียมกะละมังไว้ใส่น้ำเนาะข้าวสารผสมถั่วลิสง ใบใบตองแล้วตอกนะครับแค่นั้นเองนะครับแล้วก็มา ทำความสะอาดใบตอง หลังจากเราทำความสะอาดใบตองเสร็จแล้วเราก็ ตัดหัวมันทิ้งก่อนสักประมาณสักสองนิ้วนะครับเพราะว่าตรง มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ ใบตองนะครับนี่ เราทำความสะอาดเสร็จตรงนี้มันต้องตัดตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งสักประมาณสองนิ้วนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะสามารถ อ่ามาเอาเข้ามาม้วนม้วนม้วนครับม้วนม้วน ม้วนเสร็จแล้วก็เอาข้าวสารใส่ลงไป แล้วก็ ใช้ตอกนี้ มัดนะครับ มัด หลังจากที่เรามัดเสร็จอะไรเรียบร้อยมันจะออกมาลักษณะนี้เลย เนี่ย ก็เลยกลายเป็นข้าวต้มแหลม นั่นเอง พี่น้องไตคนไตเท่านั้นที่ทำเป็นและทำกิน ได้ แบบวิถีชีวิตนะครับ ครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหน อยากรู้วิธีการทำว่าทำอย่างไง ไปดูตามคลิปที่ผมลงไว้นี่เลยนะครับนี่ ที่ผ่านมาผมอาจจะมีแค่รูปภาพอะไรอย่างนี้ผมไม่ได้อธิบายแบบในเหมือนคลิปหรือวิดีโอแบบนี้นะครับแต่อันนี้ผมอธิบายตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ตอนแรกจนจบนะครับเดี๋ยว ทำเสร็จเรียบร้อยนี่แหละนี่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 ข้าวต้มแหลมนี่นะครับ คนไต ไตก็มีธงชาติสัญลักษณ์ความเป็นไตของเราอยู่แล้ว ไม่ลืมครับความเป็นคนไต ของกินคนไต อาหารพื้นบ้านคนไต ถั่วเน่าคนไตนั่นเองครับนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ข้าวต้มแหลมนะครับข้าวต้มแหลม นี่ เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะเกาะไฟก่อน ใกล้จะใกล้ใกล้ต้มยังคุณเฒ่าสีต้มมั้งเนาะ
อืม
บ่ต้องขาใส่ไฟร้อนน่ะ
ใช่ละ
ผมถามคนเฒ่าว่าผมจะเกาะไฟ ใช้พื้นเนี้ยเกาะไฟรอเนี่ย เกาะไฟรอ อืมใช้ฟืนแบบนี้ อ่าถ้าเราถ้าเราไม่ได้แช่แบบนี้นะครับถ้าเราไม่ได้เอาน้ำใส่แล้วกำลังแช่นี่นานๆนะครับถ้าเราแช่แป๊บเดียวแต่เราจะต้องต้มนานๆแต่ถ้าเราแช่นี่ไว้นานๆอ่ะ เราจะมาต้มนี่ใช้เวลาไม่ต้องนานมากนะครับต้มแป๊บเดียวก็สุกนะครับ เกาะไฟ
ตั้งไว้ก็เลยเอาข้าวต้มใส่กันก็เลย
ลายมองหน้าเนาะลายมองหน้า คือแทงมอกกะอือของปอ
ต้องว่าแค่
ต้องว่าอืม คนทำบอกว่าแล้วแต่ใบตองใบตองไม่เยอะก็ทำเยอะมีน้อยก็ทำน้อย ครับ กำในฮาดีไปเอาอันนี้ใส่ กำคนเทาเอาไปใส่ในหม้อก็เหลือเนาะ เนี่ยได้หลายลูกละ ดูสิได้หลายลูกละ อ่า อืมใส่ลง น้ำน้ำนะ เนี่ยมีสายพร้อมเลยสะพายได้เลย นั่งไปหมอเนี่ย ร้อน ร้องอยู่ อ๋อ คนเฒ่าบอกว่าร้อน อ่า ร้อนมากๆเลยนะ เฮ้ยคนเฒ่าอยู่ข้างหลังนู้น ข้างหลังนู้น ข้าวต้มแหลมแน่ก้นเมือง ก้นอีสานก้นไทยในเบิ่นผู้จักเนาะแม่เนาะ
จักโย
คนเฒ่าบอกว่าเบิ่นผู้จักว่ะ
ฮะ
คนเฒ่าบอกว่าเบิ่นผู้จักนะว่าคนไทยคนเมืองเขา
อืมจักผมจัก
เป็น ตั้งกินของคนใต้เนาะ
จักมีใจก็จักนะ
อ๋อ คนเฒ่าลัดนี่คนลัดนี่ตุลุสภาวะเมืองลอยการเฮ็ดข้าวต้มใส่อย่างหลายๆ
เพราะว่าเมืองร้อยการเฮ็ดข้าวต้มแหลมใส่ ถั่วดินเนี่ย
อ่าถั่วลิ้น
ใส่ข้าวสารเนี่ย
ใส่ข้าวสารเฮ
เจไว้เฮ
เจไว้เฮเจไว้จริงไหนวะเจไว้
ตูมไอ้มันหอมหอม
ต้มไอหอมๆนี่วะ เพราะใครกินกับอำเจียมหรอกินกับหยัง
กินกับเกลือหวาน
กวันก็ไรเนาะ
กินกับเกลือหวานกินกับนุ่นสี
อ๋อกินกับนมข้นกินกับน้ำตาลทรายแดงก็ได้ถ้าต้องการหวานๆอย่างเงี้ยคนเฒ่าบอก ครับ ม้วนๆแบบนี้อ่า เรียบร้อย แคมไหนอ่ะ นี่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 ไฟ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  นี่เมื่อไหร่เป็นข้าวต้มแหลมคนไตเนี่ยค่ะเนาะ ใจมีหนูพื้นบ้านคนไตเมื่อไหร่ ช่องอ่ะเป็นช่อง ทำอาหารพื้นบ้านคนใต้เดี๋ยวเขาก็ไม่ขนมคนใต้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับข้าวมูลข้าวป้องของกินของย่ำสภาวะของ พี่น้องคนใต้เฮานั่นค่ะเนาะ เยี่ยวนอกคนเฮานอก
โอ้ยโอ้ย
อ๋อเยี่ยวก็
ก็ไหนไว้ลงของ
อันนี้เอาไว้แล้วก็โอเค แล้วก็แทงอันนี้เห็นโปรแกรมสองลูก ก็เท่าเพียวที่อยู่ ไปเนาะอันนี้ไปซุกเนาะก็เท่าเนาะ
ไปสู้
อ่าคนเท่าไป อ่าเท่า เนาะอันนี้คนเท่าดี อ่ะปอก็อันหนึ่ง อืมอ่าไม่เตาอ่ะเออวิธีเตามัน เนี่ย อืมยังไม่สุกยังไม่สุกนะครับยังไม่สุกอืมไปสุกค่ะเนี่ย โอ้ อันนี้ไม้ ใบสุกยังไม่สุกครับ เตรียมตะกร้าใส่เลยนี่ อ่ะเราเตรียม ไปใส่ได้เลยเตรียมไว้ ไปสุกอะ กว่าจะได้กินข้าวต้มแหลมนี่ไม่ใช่ เรื่องง่ายๆนะครับเราแค่เห็นภาพวิธีการทำหรือว่าเห็นรูปภาพอย่างนี้เหมือนจะทำง่ายๆทำกินเองง่ายๆนะครับมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับใช้เวลาพอสมควรเลย อ่าวิธีการทำขั้นตอนหลายอย่างอยู่นะครับก่อนจะไปหาใบตองมาก่อนจะไปเดินป่า เดินเขาบนดอยหาใบตองมาแล้วกว่าจะมา อ่าทาเช็ดทำความสะอาดตัดใบตองเตรียมข้าวสารเตรียมถั่วลิสงเนาะเตรียมตอกมัดนะครับก่อนจะมาทำแหมก็จะมัดแหมก็จะแช่น้ำแหมก็จะใช้เวลาต้มแหมนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับเกิดว่าได้กินหรือจะได้นี่ อย่างนี้เลยครับข้าวต้มแหลมคนไตนะครับ ข้าวต้มแหลมคนไตนั่นเองนะครับงวดสุกก็ ดิบด้วย เอ๊ะดูก่อน โอ้ยังไม่สุกนี่ครับ
ไปไป
อันนี้ยังไม่สุกนะครับยังเป็นเม็ดข้าวสารอยู่
ไปไปสุก
อ่าอันนี้ยังไม่สุก รออีกสักพักเนาะ มาเข้าไปดู ว่าสุกหรือยังนะครับของปลาสุกกันเถอะ
สุกโยเนี่ยสุก
อ๋อต้มหึงหนาแน่เนาะ
อืมต้มหึงอ่ะ
อ๋อใช้เวลาต้มเมื่อนะคนเฒ่าบอก อ๋อจะไหนบ้าง นี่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  คนเฒ่าออกเนาะคนเฒ่าออกมาอันนึงละ ไม่รู้ว่าสุกไหมลองดูก่อนนะเนี่ย นี่ข้าวต้มแหลมคนไตอย่างนี้ แต่ นี่นี่สุกอันนี้เขาเรียกว่าสุกนะครับนี่อันนั้นอันนี้สุกของคนเฒ่าเนาะ อ่ะมา
สู้เยอะก็เหมือนในวันอะเยอะ
อืมไหนนะ นี่มันก็แหลมนี่เป็นเหลี่ยมแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าสุกแล้วอ่ะคนเฒ่าบอกสุกเรียบร้อย สุกหมดก่อน อืมอร่อยครับเยี่ยมเลย แต่มันอีกนิดๆนะทั้งอินเนาะ เนี่ยมีถั่วอยู่ข้างในเนี่ย อืม อืมอร่อยมากครับ ที่จริงถ้าอยากกิน หวานๆออกหวานๆก็คือกินกับน้ำตาลทรายแดงนี่ครับเกลือหวานกินน้ำเกลือหวานเขาก็กินเจียมๆเนาะ อืมอร่อยมากเลย อืม ข้าวต้มแหลมมีถั่วลิสงอยู่ข้างในเนาะ ถั่วลิสงข้างใน เอาไป อืมน่าสุกอ่ะ เอาใส่ในตะกร้า โอ้หวานขนาด สุกเรียบร้อยให้เราใส่ตะกร้านี่เลยชิมอยู่หนึ่งอัน ใส่เข้าไป อืมอ่าเข้ามา ไป อ่าห้าละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ย ภาษาพี่น้องคนไตก็เรียกหนึ่งสองสามสี่ห้าคล้ายๆกันนั่นแหละครับวิธีการนับนะครับ นี่ สุกแล้วสุกแล้วไตเนี่ย เข้มนะเข้มเฮ้เข้มนะข้าวต้มแหลมข้าวต้มแหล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 มเผิดก็เลือดนะยะ มันก็ฮ้อน อ่าเสียเสียอ่ารสเข้มนะยะเข้มนะอ่าเลือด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  นี่เป็นจริงไหนเลย โอ้ออกกันออกไอตุ้ยๆเนี่ย เข้มหน่อยเข้มหน่อยอุ่นตุ๊ดอุ่นตุ๊ดตุ๊ดเลยอุ่นอุ่นเลย เนี่ยข้าวต้มแหลมเนี่ย เข้มหน่อยเข้มหน่อยเข้มหน่อย ไอ้กินก็มาแล้วแล้วก็เชฟพี่น้องพี่พี่น้องน้อง ไปเนาะอ่าไปไปจื้อข้าวต้มแหลมเนี่ย
ข้าวต้มแหล
แค่จับก็
มหวานหวานหอมหอมหวานหวานหอมหอม
อ่าหวานหวานหอมหอมอ่ะ
หอมมวย
อ๋อเฮ็ดหยาบมาเนาะ
อันน่ะเฮ็ดหยาบน่ะ
อ๋อเฮ็ดหยาบนะก็ทำว่าโอเคค่ะ
อันน่ะทำให้กินมันหวานมันหอม
หวานมันหอมอ่ะใครกินว่ะ ร้อนร้อน ร้อนขนาด นี่ โอ้สุดยอดสุดยอด หอมขนาดหอมขนาดนี้นี่นี่ลักษณะแบบนี้ ข้าวต้มแหลมข้าวต้มแหลมเป็นบ้านคนไต